Hva er datoen i dag? Hva er datoen i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ Datoen i dag er Datoen i dag er วันนี้วันที่ วันที่ สิบหก เดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สิบหก มกราก็คือวันครูนะคะ วันครูที่เมืองไทยค่ะ ก็ปีนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกสี่ นะคะ แต่ถ้าเป็นภาษานอร์สเขาจะเรียกว่า สิบหก januar ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เรามาพูดเป็นภาษานอร์สกันเลยค่ะว่า sekstende januar tjue tjueen เลข สิบหก นะคะ ออกเสียงว่า sekstende sekstende januar tjue tjueen sekstende januar tjue tjueen เห็นวันที่ปุ๊บ ออกเสียงได้ปั๊บ sekstende januar tjue tjueen sekstende januar tjue tjueen ครั้งหนึ่งค่ะ sekstende januar tjue tjueen ค่ะ ถ้าอยากฝึกพูดวันที่ไปด้วยกันทุกๆวันก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ แล้วจะมีกระดิ่งขึ้นไปแจ้งเตือนว่ามีการลงคลิปใหม่ๆตามวันที่ที่ครูจะลงคลิปด้วยค่ะ ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีอีกครั้ง สวัสดีค่ะ